ท่านปรมาจารย์ฉันเป็นคนกินมังสวิรัติ
师父，我吃素，而且是单亲家庭。
และก็มาจากครอบครัวเลี้ยงเดี่ยว
我的男友他很愿意配合我一起吃素，孝顺母亲。
แฟนของฉันก็เต็มใจมากที่จะกินมังสวิรัติด้วยกันกับฉันและกตัญญูต่อพ่อแม่
当我们两个论及婚嫁的时候，
ตอนที่เราทั้งสองคุยเรื่องแต่งงาน เพิ่งจะพบว่าพ่อแม่ของแฟนไม่ยอมให้ลูกของพวกเขากินมังสวิรัติด้วยกันกับฉัน
才发现男方父母不愿意让他的儿子陪我吃素，更不准我们婚后接女方母亲一起共同生活。我跟男朋友因此分手了。
ยิ่งไม่เห็นด้วยที่หลังจากพวกเราแต่งงานกันแล้วจะรับพ่อแม่ฝ่ายหญิงมาอยู่ด้วยกัน ด้วยเหตุนี้ฉันเลยเลิกกับแฟน ก็เพราะสองปัญหานี้
就因为这两个问题，至今七年始终交不到男友。
จนถึงตอนนี้เจ็ดปีแล้วที่ไม่ได้คบใคร
她是因为吃素的问题，
เป็นเพราะปัญหาที่เขากินมังสวิรัติหลังจากนั้นเขาก็เลยไม่มีแฟนแต่เพราะว่าไม่มีแฟนใหม่
后来交不到男朋友，但是因为没有交到新的男朋友，所以七年以来，
ดังนั้นเจ็ดปีเป็นต้นมาเขายังคิดถึงและไม่ลืมแฟนเก่าของเขา
她是对原男朋友念念不忘。虽然已经过去七年了。
ถึงแม้ว่าผ่านไปเจ็ดปีแล้ว
第一个说明她的这个社交面啊，交际面还是有点窄，
อย่างแรกเลยแสดงถึงการเข้าสังคมของคุณ สังคมของคุณยังแคบไปหน่อย
啊，是建议呢增加一些
ดังนั้นควรเพิ่มกิจกรรมทางสังคม
社会活动，啊，不要说下了班就赶快回家包着，啊，应该增加社会活动，
อย่าเลิกงานก็กลับบ้านเลย ควรเพิ่มกิจกรรมทางสังคม
像也有一些婚恋的网站呢，哎，
ก็เหมือนกับเว็บไซต์หาคู่ และยังมีอาจารย์คิดว่าหากให้เจาะจงมากขึ้นก็คือเป็นสถานที่ที่มีกลุ่มผู้คนไปมาหาสู่กันแล้วอย่างสโมสร
还有我觉得更具体的就是有人群相处的地方，啊，一些社团啊，积极去参与，
กระตือรือร้นไปเข้าร่วมสักหน่อยจะสามารถช่วยในเรื่องของ
对大家的这个婚恋生活都
ชีวิตการแต่งงานของคุณได้แต่อาจารย์เพิ่งเคยได้ยินว่าปัญหาการกินมังสวิรัติกลายเป็นอุปสรรคของการแต่งงานเป็นครั้งแรก
得到一些帮助。我倒是第一个听说，因为这个吃素问题成为这个呃结婚的障碍，我是第一个。
นี่เป็นครั้งแรกที่อาจารย์ได้ยิน ดังนั้นผู้หญิงคนนี้
那么，呃，这位姑娘呢，我觉得是关于这个饮食的问题呢，
อาจารย์คิดว่า ปัญหาที่เกี่ยวกับอาหารการกินนี้
你还是要由你自己，
คุณต้องตัดสินใจด้วยตัวเอง
你真正追求的是什么，
ว่าสิ่งที่คุณตามหาจริงๆแล้วมันคืออะไรแล้วค่อยตัดสินใจว่าจะกินมังสวิรัติต่อไปไหม
来决定是不是继续。说我要追求爱情，
ถ้าคุณบอกว่าฉันต้องการตามหาความรักแต่สาเหตุของการกินมังสวิรัติของคุณทำให้หาแฟนใหม่ไม่ได้จริงๆ
但是你确实是因为吃素的原因找不到新男朋友的话，那我觉得那你应该
อย่างนั้นอาจารย์ว่าคุณควรตามหาความรักเป็นหลัก
以追逐爱情为主，啊，就像给对方派了个特务
ก็เหมือนกับการให้ภารกิจพิเศษกับอีกฝ่าย
啊，你可以先吃荤，
คุณกินอาหารที่มีเนื้อสัตว์ก่อนได้หลังจากแต่งงานก็ค่อยๆเปลี่ยนไปกินมังสวิรัติ
等结了婚之后慢慢再潜移默化的在吃素，甚至带着你丈夫吃素，
จนถึงให้สามีของคุณกินมังสวิรัติด้วยแบบนี้อาจจะทำได้เป็นสิ่งที่สามารถทำได้ถ้าคุณบอกว่าฉันต้องกินมังสวิรัติเท่านั้น
这都是有可能，是可以做得到。说我绝对吃吃素的一个行为，嗯，但是如果真正成为
แต่ถ้าสิ่งนี้กลายเป็นอุปสรรคในการแต่งงาน
这个婚姻障碍的话，这个
เรื่องนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับความต้องการของคุณคืออะไร
所以就看你对你的追求。人生总是要做出取舍。
ในชีวิตของเราต้องมีการเลือกสรร
当然，我也不希望你因为吃素的原因
แน่นอนอาจารย์ก็ไม่หวังว่าเป็นเพราะคุณกินมังสวิรัติ
就找不到男朋友。
ก็เลยหาแฟนไม่ได้
那很多
ชาวพุทธจำนวนมากและอีกหลายคนในโลก
啊佛教徒，还有很多世界上并非佛教徒的人
ไม่ใช่ว่าชาวพุทธทุกคนจะกินมังสวิรัติ
都是吃素的，就说明你那个接触面还不够宽。
หมายความว่าสิ่งที่คุณพบนั้นยังไม่กว้างขวางพอถ้าคุณทิ้งข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับคุณไว้
如果你留下你的相关信息的话，我们
หลังจากที่เราตอบคำถามนี้ไปแล้ว
嗯在回答完这个呃这个问题之后，可能会有很多的这个观众和读者哈，能够看到这一段内容的话，这如果喜欢
อาจจะมีผู้ชมและผู้อ่านจำนวนมาก ถ้าเห็นเนื้อหาในส่วนนี้ ถ้าคุณชอบให้แฟนกินมังสวิรัติ
啊你的女朋友吃素的话，那也可以跟我们这位
ก็สามารถติดต่อผู้หญิงคนนี้ได้
啊姑娘联系，啊，说不定
ไม่แน่ว่า
这个美好幸福的这个姻缘就到了。
การแต่งงานที่มีความสุขอาจจะกำลังมาถึงแล้วก็ได้
另外一个就是说，你说之前七年前这个男朋友的
อีกอย่าง คุณเล่าเรื่องพ่อแม่ของแฟนเก่าที่คบมาแล้วเจ็ดปี
父母亲不允许
ไม่อนุญาตให้หลังจากที่พวกคุณแต่งงานกันแล้ว
说你们结婚以后，啊，将你们的单身的母亲，就是女方单身的
พาแม่เลี้ยงเดี่ยวของคุณ ก็คือแม่เลี้ยงเดี่ยวของฝ่ายหญิง
单身的母亲，
พามาอยู่ด้วยกันกับพวกคุณ
接着和你们一起居住，啊，我想可能是
อาจารย์คิดว่าพ่อแม่ของฝ่ายชาย
男方的父母亲有他们的考虑，
มีการพิจารณาของพวกเขา ข้อนี้ไม่มีถูกหรือผิด
这个没有对错的说法。但是从这个
แต่พูดถึงการกตัญญู
所谓孝敬和照顾年长者
และการดูแลผู้สูงอายุ
来说的话，我觉得
อาจารย์คิดว่าเงื่อนไขนี้ของคุณก็ไม่มากเกินไป
你的这个要求条件也并不过分，是合理。
สมเหตุสมผล
但是为什么对方会提出这个问题来呢？
แต่ทำไมฝ่ายนั้นยกปัญหานี้มาพูดล่ะ
我是说不清，
อาจารย์พูดได้ไม่ชัดเจนนัก
就是我猜测的。
อาจารย์เดาว่า
那么如果对方的就是这个姑娘的母亲，她是比较
ถ้าแม่ของฝ่ายหญิงคนนี้ เป็นคนที่เข้าใจและมีเหตุมีผล
通情达理呀，啊，温文尔雅呀，啊，比较安静呀，比较贤淑的话，这个一般大家都乐意
สุภาพเรียบร้อย เงียบๆและเป็นสุภาพสตรี โดยทั่วไปแล้วทุกคนก็ยินดีที่จะยอมรับ
不去吵人。
ไม่มีปัญหากัน
那么还有一些母亲哈，
มีคนเป็นแม่บางคน
就
ได้ทำลายภาพของผู้เป็นแม่ที่มี
就颠覆了我对这个一位母亲的那种，呃，那种慈悲宽容、
ความเมตตาโอบอ้อมอารีความอ่อนโยนที่อาจารย์คิดไว้
呃温柔的那样的一个形象。很多的母亲
แม่หลายคนที่มีอายุมากขึ้น
当年长了，比如更年期
พฤติกรรมและนิสัยของเธอ
啊，或者更年期后，
ช่วงวัยทองหรือหลังวัยทอง
她的那些行为，呃和个性，呃，有时候是没办法接受，
บางครั้งก็ยากที่จะรับได้
呃，所以可能他对方特意提出这个
ดังนั้นอาจเป็นเหตุผลที่อีกฝ่ายร้องขอเรื่องนี้เป็นพิเศษ
要求来。但是通常呢，
แต่โดยทั่วไป ในฐานะที่เป็นลูก
作为自己的儿女，不会用
จะไม่ใช้เหตุผลและความเป็นจริงทางสังคม
呃理性和社会的眼光来看待自己的父
ในการให้ความสำคัญพ่อแม่ของทั้งสองฝ่าย
母，一般是没有这样的一种
โดยทั่วไปจะไม่มีระดับความสูงของจิตใจเท่านี้
这个精神的高度回看自己的父母，一般是没有
ในการกลับมาดูแลพ่อแม่ตัวเองโดยปกติแล้วไม่มี
的。啊，除了讨厌自己的父母亲做自己的管理和干涉太多之外，
นอกจากเกลียดพ่อแม่ของตัวเองที่ควบคุมและรบกวนตนมากเกินไป
再就是说我的父母亲不好，
อีกแบบก็จะพูดว่าพ่อแม่ของฉันดีไปหมด
所以对父母亲无非就是两个印象，
ดังนั้นจึงมีความรู้สึกสองอย่างนี้เท่านั้นที่เราจะมีต่อพ่อแม่ไม่มีความคิดที่สมเหตุสมผลมากกว่านี้แล้ว
没有更多的呃合理的想，也告诉这个父母亲哈，
ก็ขอบอกพ่อแม่ด้วย
对你的修养
การเลี้ยงดูของคุณ เป็นตัวกำหนดความสุขของลูกคุณด้วย
也决定了你儿女的啊，因为你的行为教育了他，
เพราะการเรียนรู้จากพฤติกรรมคุณ
不管你说你有没有想教育，
ไม่ว่าคุณอยากจะอบรมหรือเปล่าตราบใดที่คุณให้กำเนิดและเลี้ยงเขาเขาอาศัยอยู่กับคุณ
你只要生养了他，他和你生活在一起，
ก็เริ่มศึกษาพฤติกรรมแล้ว
就已经开始产生了行为教育。所以你的表达、
ดังนั้นการแสดงออกของคุณ
你的个性、
นิสัยของคุณทัศนคติในชีวิตของคุณการอบรมเลี้ยงดูของคุณก็ต้องอาศัยตัวคุณในการจัดการ
你的人生观、你的修养，这个也是要靠个人去经营。啊，为人父母者过分的，比如说
คนเป็นพ่อเป็นแม่หากต้องการให้ลูกทำอะไรมากเกินไป
过分的要求、过分的尖刻、
พูดจาทำร้ายจิตใจเกินไปเห็นแก่ตัวเกินไป
过分的自私，最后你的亲儿女哪怕不嫁人了，他都不乐意和你住在一起。
สุดท้ายลูกของคุณถึงแม้จะยังไม่ได้แต่งงานเขาก็จะไม่ยอมอยู่กับคุณ
这个，所以我提醒
ดังนั้นอาจารย์อยากจะเตือนผู้ที่เป็นพ่อแม่ทุกคน
我们所有的做父母的人，啊，希望
หวังว่าจะเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยน
能做一个啊祥和的、温柔柔的，是给这个家庭、
ทุ่มเทให้กับครอบครัวและลูกๆของตนอย่างเต็มที่
给这个儿女带来奉献的。啊，凡是尖刻的，
คนที่ชอบพูดจาทำร้ายจิตใจสุดท้ายแล้วญาติพี่น้องเพื่อน
最后会把所有的亲人朋友啊全部隔离开来，
ก็จะตีตัวออกห่างหมด ทุกคนไม่กล้าเข้าใกล้
大家不敢接近，才会形成这样的一个局面。
เลยทำให้เกิดสถานการณ์ดังกล่าวขึ้น
当然，
แน่นอนนอกจากจะบอกว่าลูกๆไม่รู้จักความ
除了说儿女不懂，
หรือเงื่อนไขของอีกฝ่ายมากเกินไป
或者对方要求太过分，
อาจารย์ไม่ได้พูดว่าพ่อแม่ทุกคนบนโลกไม่ดีมีพ่อแม่ไม่กี่คนที่เป็นแบบนี้
我不是说天下父母都不好，就是有少数的父母是这样的，就在生活在一起的时候
ตอนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน ก็สร้างปัญหาทั้งที่ไม่มีอะไร
就无端生出事。啊，我这个帮助这个调节
อาจารย์ช่วยปรับความสัมพันธ์ภายในครอบครัวมาหลายปีแล้ว
家庭关系也做了好多年了，我真见过
อาจารย์เคยเห็นพ่อแม่แบบนี้จริงๆ
小两口生活在一起
คู่สามีภรรยาอยู่ด้วยกันและยังรักกันดี
还是挺恩爱的，个性虽然不太一样，但是还能够和谐。啊，从有一方的父母到了他们跟前之后，
ถึงนิสัยจะไม่เหมือนกันแต่ก็เข้ากันได้ หลังจากที่พ่อแม่ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามาหาพวกเขาแล้ว
啊，这个夫妻就开始吵架，
คู่สามีภรรยาก็เริ่มทะเลาะกัน
三年之后闹离婚，
สามปีหลังจากนั้นก็ขอหย่ากันทำให้ครอบครัวอยู่ไม่เป็นสุข
弄的是这个家庭鸡犬不宁了。所以我想这是这个母亲的。
อาจารย์คิดว่านี่คือความผิดของพ่อแม่ แต่ว่า
但是呢，为人
สำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่
父母者，就是为长不尊呐。
ทำตัวไม่น่าเคารพ
你自己觉得我是有尊严的，
ตัวคุณรู้สึกว่าฉันไม่มีศักดิ์ศรี
我是你的父亲母亲，
ฉันคือพ่อแม่ของคุณ
你就应该孝敬我。
คุณก็ควรกตัญญูต่อฉัน
命一切都是用自己的
ล้วนแต่ใช้คำพูดที่ เห็นแก่ตัวและออกคำสั่ง
自私的和命令的口吻去命令他的女儿，命令他的姑爷，
ในการไปสั่งลูกสาวของเขาสั่งลูกเขยของเขา
当然人家不愿意，
คนฟังไม่ยอมทำตามแน่นอนอยู่แล้วเพราะคำสั่งที่มากขึ้นของคุณมันไม่สมเหตุสมผลดังนั้นหวังว่าทุกคนจะพิจารณาสักหน่อย
因为你更多的命令是根本就不合。所以希望这个大家还能够啊思考一下我们未来。
ถึงทางออกของพวกเราในอนาคตดังนั้นคุณไม่ต้องสร้างก็คือคนที่เป็นพ่อแม่ไม่ต้องสร้างความวุ่นวายให้ตัวเอง
所以你也不要制造，就是为人父母者也不要给自己制造未来的
ในอนาคตหรอกนะ
冰封万里，更不要制造
และยิ่งไม่ต้องไปสร้างทะเลทราย
自己未来
ที่ทั้งโดดเดี่ยวหนาวเหน็บ
孤独、冰冷又没有生命气息的
ทั้งยังไม่มีลมหายใจแห่งชีวิตให้ตัวเองในอนาคตด้วย